สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโคเจ โคเชแกลเลอรี่ทุกท่านนะครับ จะไปโคเจแล้ว โอเค บังเอิญว่างานชิ้นที่ ผมกำลังสอนถักอยู่นะครับ ถักหมอนโครเชต์น้องเน่าอะนะ มันจะมีการถักแบบนึงที่ผมยังไม่เคยสอนเพื่อนๆเลยนะครับ นั่นก็คือ การถัก พอหนึ่งคอ สอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอเรียบเรียงแป๊บนึง คือการถักพอหนึ่งคอสองหลัก แล้วรวบหลักพร้อมกันนะครับ ก็คือถัก F ถัก F สองหลักแล้วรวบหลักพร้อมกัน ประโยชน์ของการถักแบบนี้ ผมจะขึ้นสัญลักษณ์ไว้นะครับ สัญลักษณ์ ของแพทเทิร์นไว้ให้เพื่อนๆดูในคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็คือประโยชน์ของการถักแบบนี้คือการเป็นการถัก F เพื่อที่จะลดห่วงครับ ลดฐานงานแล้วก็ ให้ทรงงานโค้งเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันโค้งเข้ามายังไงนะครับ วิธีถักก็คล้ายๆถัก F นะครับ ให้เพื่อนๆเกี่ยวไหมมา สอดลงไปในหลักแรก ปึ๊บ เกี่ยวมาเหมือนถัก F ทุกอย่างเลยครับ ดูนะ ปึ๊บ แล้วก็เกี่ยวไหมนะครับ ลอดมานะครับ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับปกติถ้าถัก F เนี่ย ถัก F ธรรมดา ถัก หนึ่ง F เราจะเกี่ยวไหมแล้วก็รวบเลยใช่ไหมครับ แต่การถัก F สองครั้งบนหลัก อ่า ถัก F สองหลักแล้วรวบห่วงเดียวกันนะครับ ก็คือการถัก F สองหลักนี่แหละ เราไม่ต้องรวบนะครับ ให้เราถัก F อีกหนึ่งหลักไปเลย เกี่ยวไหมมานะครับ วน แล้วก็ลอดในหลักต่อไปนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เกี่ยวไหมเข้ามา ปึ๊บ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดเข้ามาเป็นอีกหนึ่ง F นะครับ เห็นไหมฮะ เราจะได้ สอง F ละ แบบนี้ แล้วเราก็รวบ ห่วงพร้อมกัน ก็คือรวบห่วงเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ทรงงานมันจะเริ่ม มันจะบีบเข้ามาหากัน ปกติเนี่ย ไอ้แพทเทิร์นเนี้ยเราจะเจอเวลามันจะอยู่ช่วงนี้ครับ ช่วงขึ้นหลักแรก แล้วเขาจะถักปุ๊บ เพื่อลดงานให้มันโค้ง ทำไปเรื่อยๆนะครับ มันจะโค้ง จะเขาจะส่วนใหญ่ก็จะใช้ตรง ขอบนะครับ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็คือถัก F ธรรมดานะครับ เหมือนถัก F ธรรมดาเลย เกี่ยวไหมมา ปึ๊บ ลอด ปึ๊บ อันนี้ได้หนึ่งตัว หนึ่ง F นะครับ เรายังไม่รวบนะครับ เราจะถักอีกหนึ่ง F นะครับ บนหลักถัดไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวไหมมา ลอดผ่านมา ปึ๊บ เป็น สอง F นะครับ จากนั้นเราก็รวบครับ รวบเป็นหลักเดียวกัน เนี่ยแหละครับ เขาเรียกว่าการถัก F สอง F สองหลักแล้วรวบห่วงเดียวกันนะครับ หรือว่าการถักพอหนึ่งคอสองหลักรวบห่วงเดียวกันนะครับ จริงๆมันก็คือการแบบลดฐานของงานแหละ ลดทำให้ทรงชิ้นงานมันโค้งขึ้นนะครับ ผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ เกี่ยวไหมแล้วครับ แล้วสอดในหลักถัดไป F ที่หนึ่งนะครับ ทำเหมือนถัก F ทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นอย่าเพิ่งรวบแค่นั้นเอง แล้วก็ถัก F อีกหนึ่งครั้งนะครับ บนหลักถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็เกี่ยวไหมลอดทำเป็นอีกหนึ่ง F นะครับ ก็จะกลายเป็น สอง F นะครับ จากนั้นก็เกี่ยวไหมรวบเลย จะเป็นห่วงเดียวกัน ถ้าปกติเนี่ยเราถัก F เดี่ยวเราก็จะรวบเลย โอเคนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง มันไม่ยากเลยจริงๆ เพราะว่าเรา งานส่วนใหญ่ที่ผมสอนตอนนี้จะถัก F เยอะมาก แล้วเพื่อนๆก็ก็คงถัก F กันเก่งมากแล้วแหละ ง่ายๆนิดเดียวครับ เป็นการ ดัดแปลงนิดนึง ครับ เกี่ยวไหมสอดหลักถัดไปนะครับ เกี่ยวไหมอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นการถัก F ตัวแรก จากนั้นถัก F ตัวที่สองบนหลักถัดไปนะครับ เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็เกี่ยวไหมลอดอีกทีนึง นะครับ จะได้ F ตัวที่สองอย่างนี้นะ จากนั้นก็รวบ รวบห่วงเดียวกันนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ เห็นไหมงานมันจะบีบเข้ามา ไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำแล้วดูแล้วติดขัดตรงไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ ผมจะคอยตอบอยู่ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมา รับรองว่าได้ใช้แน่นอน ถ้าใครที่กำลังถักหมอนตามที่ผมสอนอยู่นะ ตามที่ผมสอนอยู่นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้โครเชต์แกลเลอรี่ สวัสดีครับ